ดีครับผมชื่อชปุนขอรวิน ชื่อเล่นชื่อน้องอั่งเปาเดี๋ยวก็จะมาอ่านหนังสือครับ บทที่ห้าสิบสี่
นี่ หน้าที่ห้าสิบสี่
บทที่สิบเอ็ดสระอำ
อ่ะ
ปี ตาขำ จำปา ตาสี
อ่ะเริ่ม
ตาสีกะตาขำ ตาสีตาขำ ถือจำปี ส่วนตาสีมีจำปา ตาขำ เดินเชื่องช้า ตาสีมาวันพรุ่งนี้ กำมือถือ เอามา ดอกจำ ดอกจำปา ดอกจำปี ย่ำรุ่งวันพรุ่งนี้ ดอกจำปี ดอกจำปา